สวัสดีครับ มาพบกับเกมเซลดากับแก้ปริศนาศาลเจ้านะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่า คิวรามูฮินะฮะ ซึ่งศาลเจ้านี้เนี่ยมันอยู่ในเขตของ ลาวาตรงเนี้ยนะครับ ออลูดีนนะฮะ มันจะเป็นพื้นที่ลาวาซึ่งร้อนมากเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็เราจะต้องแวะซื้อยากันความร้อนก่อนที่โรงเตี๊ยมที่นี่นะฮะ ซึ่งยาก็จะเป็นขวดนี้ นี่ฮะที่ว่าเป็นรูปไฟนะฮะ ส่วนผสมก็จะเป็นกิ้งก่าสีดำเทาอันเนี้ย2ตัวนะฮะ หรือจะเป็น ตัวเดียวก็ได้นะฮะ แต่ถ้าตัวเดียวอันนี้ผมผสมเองก็ประมาณได้3นาที40ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าซื้อก็จะได้เป็นขวดนี้มานะ โอเค ทีนี้นะฮะ ศาลเจ้านี้ ก็ก่อนอื่นใช้ธนู แล้วก็ยิงให้เลยนะฮะ อันนี้ทำรอบที่3แล้วเพราะว่า <laughs> ติดบั๊ก คือมันก็ไม่เชิงบั๊กอ่ะ เดี๋ยว ผมก็เลย ต้องใช้อีกวิธีหนึ่ง โอเค เรามาเอากุญแจนี้ก่อน ไอ้ถัง2อันเนี้ยต้องให้มันอยู่ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าถ้ามันไม่มีน้ำหนักเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่ยอมลงมา โอเค ทีนี้ก็ เราเอาอันนี้มาอันหนึ่ง ก็แล้วกัน มาวางไว้ แล้วก็ระเบิดอีกลูกหนึ่ง หรือว่าถ้าเราโยนระเบิดขึ้นไปเลยมันจะได้หรือเปล่าวะ เพราะว่าตอนเราเอาระเบิดขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อน ไม่ถึง ไม่ถึง เพราะว่าตอนที่เอาระเบิดขึ้นไปถังมันกระเด็นไง เดี๋ยวลองวางไว้ตรงนี้แล้วกัน อันนี้น่าจะตก <laughs> น่าจะตก วางไว้ริมริม ตกอีกละ โอเค ตรงนี้ไม่น่าตกละ เอ้า กดผิด โอเค วางตรงนั้น ถังไม่โดน เพราะว่าตอนแรกผมวางใกล้ถังแล้วถังมันกระเด็นฮะ ตอนระเบิด มันก็เลยติดบั๊กเลย แก้ไม่ได้ ต้องเริ่มใหม่ โอเค นี่ผมเลยลองอีกวิธีหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้มา วาง เนี่ย ต้องใช้2อัน โอเค โอเค แล้วก็กดระเบิด โอเคเนี่ยถังไม่กระเด็น <laughs> ตอนแรกถังมันกระเด็นฮะแล้วมันไม่ยอมลงมา มันไม่ยอมลงมาก็เลยต้องเริ่มใหม่อันนี้รอบที่3ทีนี้เดี๋ยวเรามาเอาหีบบ้าง เอาหีบก็เนี่ยหีบอยู่ตรงนี้ เราก็ใช้ดันลงมาได้เลย แล้วก็ น่าจะได้ เอ้ยไม่ได้เหรอ ได้สิ อะไรวะ โอเค เฮ้ยทำไมไม่ขึ้น อะไรวะ หรือว่ามันยังไม่สุด ก็สุดแล้วนะ วางขั้นตรงบันไดนะ โอเค <laughs> ได้แล้ว แล้วก็ ไปวางข้างบน โอเค เอาของฮะ ต่อไปก็ ขึ้นแบบกุญแจ เรากระโดดได้ไหม โอเคได้ครับ ก็เอาอันนั้นมา ไม่ถึงเหรอ เอ้า ลืมเราต้องขึ้นมาตรงนี้ด้วย เราต้องขึ้นมาตรงนี้ก่อนฮะ มองไม่เห็น อ๋อไอ้ อันนั้นเสือกตก ทำให้ยากอีกแล้ว โอ้เฮ้ยแม่งไม่รอ ชอบทำให้ยากฮะง่ายๆแม่งไม่ชอบ โอเค เข้าไปเข้าไปโอเค โอเค แค่นี้แหละ แม่ง <laughs> ผ่านแล้วฮะ โอ้ ใช้เวลานานนิดนึง โอเคฮะ ก็ผ่านอีกหนึ่งอันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย